เปิดคำใบ้สามีนางร้ายหลงบ้านเล็กหนักตัดใจหย่า วงการบันเทิงมีเรื่องราวให้ตามเผือกตามเมาส์ไม่หยุดจริงๆ เพราะล่าสุดเพจซีทรูได้เปิดประเด็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของคู่รักนางร้ายคนดังกับสามี จะไม่ใช่ผัวใช่เมียกันแล้ว หลังจากที่ฝ่ายชายไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย เรียกได้ว่าถึงขั้นหลงหัวปักหัวปั๊มจนฝ่ายชายตัดสินใจจะหย่ากับนางร้ายผู้เป็นเมียหลวง ว่าบทสรุปตอนนี้ทั้งคู่อยู่ในสถานะไหนกันแน่ซึ่งเพจดังบอกว่าตอบให้ชัดๆแบบไม่ต้องว่นเวออะไรให้มากความก็คืออีหลักอีเหลือ เพราะที่ผ่านมาแทบถึงขั้นส่งผู้ใหญ่เจรจาความมีการเซ็นเอกสารข้อตกลงกันไว้เบื้องต้น แต่สุดท้ายกลับไม่ทำตามที่พูดตกลงกันไว้ ทั้งเรื่องทรัพย์สินต่างๆ รวมถึงค่าเล่าเรียนลูก แต่แรงไปกว่านั้นทุกวันนี้ฝ่ายชายแบมือเอาแต่ขอเงินพ่อกินดื่ม เลี้ยงบ้านเล็กบ้านน้อยไปวันๆแถมยังปากดีไปป่าวประกาศว่าเมียห่วงไม่ยอมหย่าว่าสั้น อื้อหือ งานนี้บอกเลยว่าแซ่บซูดปากกันไปเลยจ้า ซึ่งก็มีคนเข้ามาเดาไว้ดังนี้ ก่อนพุ่งเป้าไปที่คู่รักของจินกับหนิง เพราะก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงได้ออกมาเปิดใจว่า ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์หลังจากมีข่าวลือข่าวภาพหลุด ชายหนุ่มหน้าตาคล้ายจินจรินสามีหนิงควงสาวไปฮ่องกง และมีประเด็นโยงไปถึงนักแสดงสาวเข็มรุจิราที่เธอคือเพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงที่ถูกโยง เรื่องราวดังกล่าวและเข็มก็ได้ออกมาเคลียร์ในส่วนของตนเองแล้วว่า ไม่ทราบเรื่องราวรายละเอียด รู้เท่ากับที่หนิงรู้ และล่าสุดหนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นร้อนดังกล่าว โดยบอกว่าเป็นการพูดครั้งเดียวให้จบไม่ให้เกิดคำถามอีก โดยมีธัญญาธัญเรศและเบ้นพรชิตาเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ในทุกประเด็น หลายๆคนคงรู้สึกว่ามานั่งสัมภาษณ์ในรายการ เราต้องเข้าข้างพี่หนิงแน่ๆซึ่งจริงๆแล้ว มันคือการชี้แจงข้อเท็จจริง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน และได้ยินจากปากพี่หนิง ซึ่งหนิงก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ก่อนอื่นต้องบอกว่าการที่มาสัมภาษณ์วันนี้หนิงได้มีการพูดคุยและปรึกษากับนิรินแล้ว ซึ่งนิรินก็เป็นเด็กที่พร้อมจะเข้าใจ แล้วตัวเราเองจะเลี้ยงลูก มีการพูดคุยกันเป็นขั้นเป็นตอนเรียบร้อย แล้วก็ตกผลึกกันแล้ว ว่าการสอนลูกจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้น แล้วแก้ปัญหาจากเรื่องจริง น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนิรินด้วย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งหนิงพาลูกไปทำงาน ตอนนั้นหนิงไปเกาหลีแล้วหนิงก็อยู่เที่ยวกับครอบครัวหนิงต่อ แล้วมันเป็นข่าวช่วงวาเลนไทน์ หลังจากกลับมาที่เมืองไทย และพี่ๆที่เป็นพี่ที่เคารพทั้งของหนิงและของจินเองหลายๆท่านก็ทนไม่ไหว เรียกให้มาเคลียร์มาคุย แต่การคุยวันนั้นก็ยังพูดว่าต้องการจะหย่า เราหรือเขาพูด จินพูด แสดงว่าการที่จินขอหย่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก พอมีผู้หญิงทีก็ขอหย่าที ใช่ค่ะ พอมีผู้หญิงทีก็ขอหย่า ที่ผ่านมาหนิงสามารถฝ่าฟันมาได้ แต่ณวันนี้อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าฉันจะหย่า หนิงไม่รู้สึกว่าจะต้องต่อสู้ เดี๋ยววันนึงเขาเบื่อผู้หญิงแล้วกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวกันเหมือนเดิม หนิงไม่คิดแบบนี้หรอ หนิงเหนื่อย มันก็จะจบลงแบบเดิมๆ จนพี่เป๊กเรียกไปนั่งคุยก็ได้รับว่าจบที่เราสองคนจะทำให้ดีที่สุด แต่เหตุการณ์หลังจากที่กลับจากเกาหลีก็ยังยืนยันในแบบนี้ ด้วยคำพูดที่ว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิก คำพูดนี้หนิงบอกว่าได้แล้วเราจะรับผิดชอบลูกร่วมกันยังไง เขาก็ให้ข้อเสนอมาว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้มีการทำบันทึกข้อตกลงหนึ่งฉบับ เพื่อจะเอาเอกสารฉบับนี้ยื่นให้ทนายทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย หลายคนคิดว่าเอกสารฉบับนั้นคงเป็นยิ่งใหญ่มหาศาล แล้วหนิงต้องได้รับอะไรที่แบบเยอะแยะมากมาย หนิงขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เคลียร์ตัวหนิงเอง เพราะอันนี้คือ จุดวีคของหนิง เวลาหนิงได้ยินสิ่งเหล่านี้ คนจะเข้าใจว่าดาราแต่งงานกับคนรวย เพราะอยากสุขสบาย อยากใช้เงินเขา เวลาเราเกิดปัญหาอะไร คนก็เขียนว่าก็เลือกเอง คบเอง อยู่สวยๆใช้เงินไป มันไม่เลิกหรอก เพราะว่าเงินน่ะเท่าไหร่ โคตรเจ็บปวดเลย ผู้หญิงคนนี้ทำงานหาเงินตั้งแต่อายุสิบห้า ส่งน้องเรียนสามคน การที่หนิงตัดสินใจว่าอยากหย่าแล้ว แสดงว่าหนิงคุยกับลูกเรียบร้อยแล้ว หนิงผ่านการคุยกับลูกมาเรียบร้อยแล้ว